สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam ไม่ได้เจอกันกับอาร์มมา หลายวันแล้วเนาะแต่คลิปแรกก็ออกไปเมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าวันนี้สิก็คือทักทายไป แต่วันนี้อาร์มมีสาระน่ารู้จะมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันวันนี้อาร์มจะมาแนะนำ การกิน ปลา ปลาฉบับอาร์มก็คือนี่ นี่ปลา นี่ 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 ปลา ปลามีประโยชน์ยังไง ปลามีประโยชน์ที่แป๊บหนึ่งอ่านก่อน ปลาบอกว่า ปลามันมีโอเมก้าสาม โอเมก้าสามมันคืออะไรอ่ะ ฮะดูสิโอเมก้าสามมีผลต่อสมองจอตา จอตา การมองเห็นสติปัญญาและเชื่อว่าโอเมก้าสามอาจจะช่วยลดการอักเสบหรือช่วยในการรักษาโรคบางโรคได้เช่นสามารถช่วยลดอาการบวมและอาการอักเสบในโรค รูมาตอย รูมาตอยรูมาตอยมันคืออะไรอะ ใครก็ได้ช่วยบอกที ช่วยรักษาโรค แอล อี ยังอยู่ในขั้นวิจัยแต่มีแนวโน้มที่ดี แอล อี คืออะไรอ่ะ ถ้าอยากรู้ต้องไปถามพี่กูเกิลแต่ตอนนี้อามดูที่หน้าเว็บพี่กระปุก นี่กระปุก ลองไปหากันดูแต่วันนี้อาร์มก็จะเข้ามาทักทายต่อก่อนนอนละกันแล้วก็ส่งเข้านอนฝันดีวันนี้ก็แต่งตัวบ้าๆบอๆแล้วเนี่ย ตอนบ่าย ร้อนร้อนพอตกเย็นหนาวอาร์มก็เลยเอาหมี หมีขั้วโลกมามาใส่ แต่ก็ยังไงอยากให้เพื่อนๆอารมณ์ดีนะยังไงก็ฝันดีแล้วกันนะครับอาร์มก็ส่งฝันดีแล้วก็อย่าลืมกินปลาด้วยนะจะได้สมองดีๆตื่นเช้ามาบางคนที่จะไปสอบอย่างเงี้ยต้องกินปลาอย่างอาร์มเนี่ยอาร์มกินปลาเพราะอาร์มใช้สมองทุกวันเลย อืม โอเค ยังไงก็เจอกันในวันต่อไปถ้าได้อัดคลิปไว้นะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่นะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย